ตอนนี้นะครับก็มีละครเรื่องแสนรักอยู่นะครับผมก็
ตีมองกล้อง ตรงๆลูก
จะ on air ประมาณปีหน้าครับใช่
เป็นไงให้ละครเรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วมาแล้วตี
ก็ถ่ายทำเสร็จแล้วเรียบร้อยครับก็รอจ่อ on air อย่างเดียว
อ่าฮะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นปีหน้าครับเพราะว่าตอนนี้ละครของช่องก็มี on air จนถึงแบบปลายปี69เลยครับผมใช่
อ่าฮะ
เหมือนตอนนี้ละครไทยค่อนข้างแบบว่าพักกองกันไปเยอะเลื่อนถ่ายกันไปเยอะเลย
เออเยอะ
ครับ
สำหรับตี๋เองเราคิดอะไรตรงนี้บ้าง
ก็ คิดยังไงบ้างใช่ไหมครับ
มีผลกระทบ
มีผลกระทบไหมเรามีผลกระทบบ้างไหมเพราะละครเลื่อนแล้วก็มีการหยุดถ่ายกันอะไรอย่างเงี้ย
มีผล ก็มีบ้างครับมีบ้างเพราะปกติก็จะไม่ค่อยได้ว่างเลยก็จะแบบว่าถ่ายเรื่องชนเรื่องมันก็
ใช่ใช่
ปีหนึ่งเนาะเรื่องละปีมันก็ยังโอเคอะไรเงี้ยครับแต่ว่าปีนี้ก็พอหยุดไปปุ๊บเราก็ได้พักอยู่แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าตี๋ก็ยังมีงานอื่นๆที่เข้ามาแทนอะไรเงี้ยครับก็ยังมีออกรายการบ้างแล้วก็มีไปทำอีเวนต์อะไรต่างๆที่มันทดแทนตรงนี้ได้ครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็ในส่วนของซีรีส์อะไรก็เริ่มมีติดต่อกลับเข้ามาตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ว่าเรื่องโปรเจกต์เรื่องอะไรครับถ้าตกลงกันเสร็จก็น่าจะเป็นต้นปีหน้าก็เริ่มถ่ายทำครับ
มันมีเรื่องไหนที่เลื่อนไปบ้างไหมของตีสำหรับของตีเอง
ที่รับไว้แล้ว
ของตี๋เองก็ตอนนี้กับทางช่องตี๋ก็ยังไม่มีแค่ละครรอ on อย่างเดียว
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันมีละครที่ของทางช่องที่เขาล็อกคิวตีไว้แล้วก็เลื่อนไปเป็นปีหน้าอะไรอย่างนั้น
ทุกคนเลยครับเลื่อนทุกคนเลยใช่ครับ
คนเลยเออฮะ พอเป็นอย่างนี้ทำให้เราจัดคิวยากขึ้นไหมถือว่าเผื่อว่าปีหน้ามันจะมีงานอื่นเข้ามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันถูกเลื่อนออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง manage ดีๆครับแต่ว่าก็ให้ลำดับคิวใครมาก่อนก็ต้องให้ priority เขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
อย่างในเรื่องของการรับงานอะช่องให้อิสระในการรับงานมากขึ้นไหมสำหรับตีเอง
ให้อิสระมากๆครับเพราะว่าส่วนใหญ่ช่องก็จะมี
อ่า
contact ในด้านของละครอย่างเดียวแต่คราวนี้ช่องอื่นหรืออะไรที่ทาบทามมาก็ไม่สามารถไปได้
อ่าฮะ อืม
ไปได้แค่ในส่วนของซีรีส์ออนไลน์
อ่า
หรือว่าในส่วนของที่มันไม่กระทบเกี่ยวกับทางทีวีที่เป็นของช่องครับ
อ่า อ่าไม่ได้ on แพลตฟอร์มทีวีถ้า
ใช่
on แพลตฟอร์มออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้
ใช่ครับ ใช่แต่บางทีก็ติดต่อมาบางทีมี ลงแอปพลิเคชันแล้วคราวนี้เขาบวกทีวีไปด้วยก็ไม่ได้เพราะมันต้องเป็นออนไลน์อย่างเดียวถึงจะได้
อืม อ่า
ถ้าสมมติว่ามันเป็นออนไลน์อย่างเดียวเราต้องไปปรึกษาผู้ใหญ่อีกทีไหมคะหรือเราสามารถ
ปรึกษาครับปรึกษาเพราะว่าเวลาจะรับเกี่ยวกับซีรีส์ละครหรือว่าแม้กระทั่งภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับถ้าเรามีอะไรก็ต้องปรึกษากับทางช่องก่อนเพราะว่าช่องก็เป็นต้นสังกัดเราเนาะก็ต้องปรึกษาแล้วก็ให้นายเซ็นลงมาถ้านายอนุญาตก็ไปได้ครับ
อืม อืม อย่างช่วงนี้ซีรีส์วายเขาฮิตมามีคนติดต่อตีเล่นซีรีส์วายอีกไหมลูก
มีครับมีติดต่อมาสองเรื่องแต่คราวนี้ก็กำลังดูอยู่เรื่องบทเรื่องตัวละครหรือว่าเรื่องคู่อะครับเพราะว่าบางทีเรื่องคู่ก็สำคัญคราวนี้ถ้าเกิดจะเปลี่ยนคู่หรืออะไรมันก็ต้องแบบดูดีๆว่าเคมีเข้ากันไหมหรือว่าบทที่จะแบบไปด้วยกันแล้วมันโอเคหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้เขาก็
จริงเหรอ เออ เออ อืม เออใช่ เออเออ
strict กันเรื่องบทมากขึ้นเนาะ
เออใช่ใช่ใช่
แบบว่าคนดูเขาก็ซีเรียสเรื่องบทมากขึ้นเราก็ต้องดูว่าอันไหนที่แบบเราทำแล้วมันเหมาะสมแล้วมันโอเคไหมอะไรเงี้ยครับ
แปลว่านอกเหนือจากเรื่องนี้ก็คือเรายินดีรับเปิดใจรับในการเล่นซีรีส์วาย
หมายถึงว่า
อย่างตี๋เอง
ตี๋เปิด
เออกลับมาจะ
อ๋อตี๋รับได้อยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วายภาพยนตร์ละครอะไรคือทำได้หมดครับเพราะว่าตี๋เองก็ผ่านทั้งการแสดงของทั้งละครมาเป็นแบบไหนซีรีส์แบบไหนภาพยนตร์แบบไหนอะไรเงี้ยครับ
แต่ยังไงก็
จริงๆละครที่ของซีรีส์วายที่ตอบรับเป็นของช่องหรือว่าเป็นของแพลตของที่อื่น
จะเป็นของที่อื่นทำครับแต่ว่าตี๋ก็ต้องระบุไปว่าถ้าจะ on air ผ่านทีวีออนไลน์แพลตฟอร์มทีวีอะไรเงี้ยครับต้องเป็นของช่อง3นะแต่ว่าถ้าไม่ on ทางทีวีก็ต้องออนไลน์ไปเลยโดยที่จะต้องมีสัญญาระบุว่าจะไม่ on air ในช่องทีวี จะต้องเป็นออนไลน์เท่านั้นอะไรครับ
อย่างตี๋กลับไปเล่นถ้าจะกลับไปเล่นซีรีส์วายอย่างเงี้ยไปปรึกษาทางผู้ใหญ่บ้างไหมว่าเออผู้ใหญ่เขาว่ายังไงถ้าเรากลับมาเล่น
ใช่ ก็ปรึกษาครับแต่จริงๆแล้วถ้าเราชอบบทแล้วก็ตัวละครเนี้ยเราอยากเล่นจริงๆผู้ใหญ่ open อยู่แล้วครับผู้ใหญ่ก็จะแบบว่าถ้าตี๋อยากลองเล่นเขาก็อนุญาตอยู่แล้วครับแต่ทุกวันนี้ก็คือเราก็อาจจะดูเรื่องของบทแล้วก็เรื่องของคู่ซึ่งสำคัญมากๆเลยคู่กับบทครับ
มันมีบทไหนที่ตี๋อยากเล่นเป็นพิเศษไหมลูก
ตอนนี้แหละครับที่กำลังเลือกอยู่นี่ก็บทค่อนข้างโอเคนะตี๋ชอบนะเพราะว่ามันได้เหมือน
เออเออ
challenge การแสดงเราเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม
มันจะเป็นเกี่ยวกับคนที่แบบมีโรคประจำตัวอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบมันจะเล่นไม่ได้ปกติทั่วไปละมันจะโตขึ้นเป็น
อืม อา
part ที่เราอายุมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นก็ต้องรับบทที่มันโตขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะต้องมี inner มีอะไรที่แบบมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็น่าสนใจก็กำลังเล็งๆไว้อยู่
เออ กำลังคุยกันอยู่
ใช่คุยๆกันอยู่
เขาส่งมาให้ว่ามันจะมีนักแสดงคนไหนที่อยากจะมาให้เอามาตี๋มาประกบกับตี๋อะไรอย่างเงี้ยเขามีตัวเลือกมาให้เราไหมเออ
บอกว่าใครบ้างอะไรเงี้ยเหรอเขาผู้ใหญ่ก็มีเลือกมาอยู่ครับแต่ก็มาให้ดูแบบสองสามคนว่าแบบใครจะเหมาะกับเราอะไรเงี้ยครับ
เออ อืมแล้วไปเคยไปเจอเขาบ้างเจอกันบ้างหรือยังครับเคยเมื่อดู
ตอนนี้ยังเลยครับถึงขั้นพูดคุยเรื่องบทอยู่ตอนนี้เรื่องตัวแสดงเดี๋ยวก็กำลังเริ่มพูฟแล้ว
อืม พัฒนาอยู่เออ
ครับ
งั้นแสดงโอกาสที่จะเป็นไปได้คือสูงมากเลยใช่ไหม
ครับ หมายถึงว่า
โอกาสที่จะเป็นไปได้สำหรับซีรีส์วายก็คือสูงมากสำหรับตอนนี้
จะรับ ใช่ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เองก็ตี๋ก็ open หมดครับไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าซีรีส์วายก็รับหมดอยู่แล้ว ครับ